ก่อนตายควรปล่อยวางจิตว่างไหมครับถึงจะดีที่สุดพิจารณาธรรมไม่ใช่ปล่อยจิตว่างมึงปล่อยจิตว่างได้เหรอ ไม่มีว่างนะกูบอกก่อนนะถ้ามึงไปปล่อยว่างเนี่ยมันมีที่ตั้งแน่นอนนะกูบอกให้ พิจารณาธรรมให้มันถอนอุปทานออกให้ได้อย่าไปปล่อยว่างมันมีว่างไว้เหรอว่างอะไรถ้าว่างจากอกุศลไปเกาะอยู่กับกุศลเนี่ยใช่แต่ถ้ามึงว่างไปเลยนะนี่ไม่มีนะกูบอกก่อนนะมึงอย่าไปหลงเชื่อใครว่าว่างไปเลยไม่มีนะ วิญญาณต้องมีที่ตั้งนะมึงไม่มีที่ตั้งคือมึงตายนะ จิตสุดท้ายก่อนตายเป็นตัวชี้วัดถ้างั้นมนุษย์ก็นึกถึงพระเจ้าคำสอนพระเจ้ามนุษย์ส่วนมากหวังสวรรค์คำสอนพระพุทธเจ้าก็ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ มึงงงอะไรวะกูไม่เข้าใจอ่ะ จิตสุดท้ายก่อนตายเป็นตัววัด แต่มันต้องอาศัยอะไรความลาดเอียงเทเอียง คำถามคือมึงจะกำหนดจิตสุดท้ายตัวเองยังไง ถ้ามึงไม่อาศัยคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้ามึงไม่ฝึกความลาดเอียงเทเอียงมึงคิดว่ามึงจะนึกถึงพระเจ้าก่อนตายได้เหรอกูถามแค่เนี้ย ถ้าก่อนตายมึงทรมาน มึงจะนึกถึงพระเจ้าออกเหรอกูถามแค่นี้หรือมึงจะไปยุกอยู่กับความทรมาน แล้วจิตสุดท้ายก่อนตายไม่ใช่จิตก่อนตาย ก่อนตายไม่ใช่กายแตกต้องชีวิตแตก คำถามเมื่อมึงกายแตกมึงมีสติสัมปชัญญะอยู่เหรอไม่มีแล้วนั่นแหละช่วงระยางสัมภเวสีสัตว์อาศัยอะไรอาศัยของการลาดเอียงเทเอียงล้วนๆมึงจะกำหนดอะไรไม่ได้เลย คำถามคือตอนไหนจะถอนจิตสุดท้ายจิตสุดท้ายตอนไหนนั่นแหละอัตภาพการนำไปสู่การเกิด แต่มันไปจากอะไรไปจากความลาดเอียงเทเอียงคำถามคือมึงไปรอจิตสุดท้ายแต่มึงไม่สร้างความลาดเอียงเทเอียงมึงคิดว่ามึงรอดเหรอ ไม่รอด มึงไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็ใช้คำสอนพระพุทธเจ้าในการลาดเอียงเทเอียงไงครับคำสอนพระพุทธเจ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นเพราะนึกถึงพระเจ้าง่ายกว่า กว่านึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้า ก็แล้วแต่แล้วก็ได้หมดอ่ะมึงจะใช้คำสอนพระพุทธเจ้าในการลาดเอียงเทเอียงแล้วไปนึกถึงพระพุทธเจ้าตอนท้ายก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา ได้หมดแล้วแต่มึงเลย แต่มึงยังเกิดตายต่อไปไงก็แค่นั้นเอง ก็ถ้ายังเกิดตายอยู่ก็แล้วแต่มึงมึงคิดว่าชาติหน้าไปเกิดเป็นคนหรือไปเกิดเป็นเทวดามึงเอาอะไรมามั่นใจว่ามึงตายจากเทวดาแล้วจะไม่ไปเกิดเป็นวัวเป็นควาย มึงแน่ใจเหรอมึงมั่นใจใช่ไหมมึงเอาอะไรมามั่นกูถามแค่นี้แหละถ้ามึงบอกว่าคำสอนพระพุทธเจ้าไม่จำเป็นก่อนตาย ถ้าคำสอนพระพุทธเจ้าสามารถพิจารณาได้ก่อนตายมึงมีโอกาสรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยมึงอาจจะได้คุณธรรมจริยธรรมที่เรียกว่าโสดาบัน ในก่อนตายก็ได้ถ้ามึงพิจารณาธรรมได้ แต่ถ้ามึงไม่พิจารณาธรรมมึงไปเกิดเป็นเทวดาตายจากเทวดาไปเกิดเป็นหมูเป็นหมาไปวัวเป็นควายไปตกนรกลงเหวไปเกิดเป็นเปรตไม่ได้เหรอก็ได้คำถามคือมึงมั่นใจได้ยังไงว่ามึงจะมีสติได้เจอคำสอนพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นต่อไปอีกมึงเอาอะไรมามั่น ถ้ามึงบอกว่าคำสอนพระพุทธเจ้าไม่จำเป็นตอนจิตสุดท้ายก่อนตาย มึงประมาทมากนะกูบอกให้โคตรจะประมาท นี่แหละมรรควิธีที่ง่ายของพระพุทธเจ้าไปอยู่ในมือคนที่ประมาทก็เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยจำไว้มึงไม่รอดกูพยากรณ์เลย ยากเติม เอส ประมาทแบบนี้ไม่ต้องพูดกันนะเสียเวลาคุย